โจโฉ รัฐบุรุษสีเทา บทที่ สี่ ตอนที่ สาม ทันใดนั้น ตันกงก็ลุกขึ้นปลดเครื่องพันธนาการของโจโฉออกด้วยตนเอง แล้วเชิญนั่ง ที่ท่านคิดเช่นนี้ ข้าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ราษฎรทั้งหลายจะได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะสติปัญญาของท่าน โจโฉรู้สึกประหลาดใจ ท่านชื่ออะไร เหตุใดจึงยินดีกับข้าถึงเพียงนี้ ข้าแซ่ตัน ชื่อตันกง ข้าเห็นท่านมีความสัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน จึงเกิดความยินดีด้วย ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะละทิ้งตำแหน่งเจ้าเมืองจงพวน และจะติดตามท่านเพื่อร่วมสร้างแผ่นดินใหม่ ตันกงตอบ ไม่นานนัก ตันกงก็กลับมาพร้อมกับห่อของมีค่า และกระบี่คมกริบสองเล่ม นี่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของข้า ท่านถือกระบี่เล่มนี้ไป ส่วนอีกเล่มเป็นของข้า ทั้งสองรีบขี่ม้าออกจากเมืองจงพวนในยามวิกาล มุ่งหน้าไปยังเมืองเจียวชวิน แสงจันทร์สาดส่องเหนือเส้นทางเปลี่ยวที่ทอดไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ทางใต้ของเมืองจงพวน โจโฉและตันกง ควบม้าฝ่าความเงียบของราตรี เสียงเกือกม้าดังก้องในป่าไผ่สองข้างทาง โจโฉสูดลมหายใจเข้าลึก ข้ามิได้คาดคิดว่าท่านจะตัดสินใจร่วมทางกับข้า ตันกงยิ้มบางๆ ท่ามกลางเงามืด ข้าไม่อาจนิ่งเฉย หากบ้านเมืองเปรียบดังไฟที่เผาผลาญแผ่นดิน แต่เส้นทางข้างหน้านี้ยังอีกยาวไกลนัก โจโฉว่า พลางมองไกลออกไปยังแสงไฟของหมู่บ้านลิบๆ จบตอนที่สาม สุธีร์ อ่านเอาเพลิน สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด